สวัสดีค่ะ โมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กค่ะ วันนี้โมนาก็จะพาทำรั้วทำค่างเหรอ บ้านเราเรียกทำค่างใช่ไหมทำค่างให้ถั่วฝักยาวมันเลื้อยขึ้นนะคะ ก็ทำกันแบบง่ายๆสไตล์เราเนาะ เชิญรับชมกับโมนาได้เลยนะคะ เดี๋ยวโมนาจะพูดออกมาเป็นระยะระยะเนาะ โมนาทำคลิปไว้แล้ว โมนาพูดไว้แล้ว แต่บังเอิญลมมันแรงค่ะ โมนาก็เลยต้องปิดเสียง แล้วก็มาพากย์เสียงอีกครั้งหนึ่งเนาะ ขอเชิญทุกท่านรับชม
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah.
อันที่โมนาถือก็คือหลักนะคะ หลักเนาะ
It's
หลักก็เหมือนเหล็กเลยค่ะ เหล็กเอาไว้เสียบในค่าง
Don't feel like
เดี๋ยวโมนาจะทำให้ดูเนาะ
tequila with some
ก่อนอื่นโมนาก็ต้องจับอีกด้านหนึ่ง ก็ค่อยๆเดินไปเดี๋ยวจะเหยียบพวกถั่วพวกถั่วลันเตาเนาะ เพราะว่าเขาเพิ่งขึ้นประมาณสักเซน2เซนเนี่ยค่ะ ก็ทำรั้วให้เขาเลย ค่อยๆเดินย่องๆไป
You bang harder than 4th of July.
ปีนี้ได้ปลูกหลายอย่างนะ ทุกปีทุกปีลุงเขาปลูกเขาจะใช้แค่ค่างชิ้นเดียว ปีนี้เราใช้สามแถวก็คือแสดงว่าเรามีสามแถวยาวๆ ก็มีถั่วฝักยาวแถวแรกเนาะแถวสองแถวสามแล้วก็จะเป็นถั่วลันเตาค่ะโมนาก็ใช้เหล็กเสียบไปในมันจะไม่ใช่ลวดหนามหรอก มันเป็นลวดที่ถักอะลวดที่ถัก เหมือนตะข่ายอะค่ะ โมนาก็เสียบเข้าไป แล้วโมนาก็ให้กะระยะตรงกับถั่วลันเตาที่เราปลูกไว้เนาะ ไว้ให้เขาเลื้อยขึ้นนะคะ เขาจะไม่ได้ ถ้าเขาโตแล้วเขาจะได้เลื้อยขึ้นเหล็กที่เราทำให้เขาเนาะ
R3 unit, Marshall Summit, Litty titty, hella tipsy, feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking
หลังจากที่เรากะระยะเรียบร้อยแล้ว ลุงก็จะเริ่มตัดเลยค่ะ ตัดให้แค่ระยะที่เราต้องการเนาะตัดรั้วออกจากมัดที่เราซื้อมา ตัดออกลงเลยค่ะ
While the beer was a lover. Trust we ain't no amateurs now. We got the Rest assured.
หลังจากที่เราตัดแล้วเหล็กที่เรารอยที่เราตัดเราก็พับนะคะ พับเพื่อไม่ให้ส่วนแหลมของเขาออกมาเนาะเราก็พับให้เข้าข้างในเลยค่ะโมนาก็ช่วยลุงพับ แล้วลุงก็จะเริ่มเอาหลักที่เป็นเสาเขาก็มาเสียบลงเลย เสียบตามนั้นเลย เสียบแล้วก็กดลงไปเลยค่ะ มันก็จะตั้งอยู่เนาะทำง่ายเนาะอะไรอะไรทุกอย่างเหมือนมันจะดูง่ายแต่มันจะ คือมันสนุกดีค่ะทำสวนเนาะก็เป็นปีแรกของโมนานะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อเนาะเพราะว่าเป็นการเริ่มต้นทุกๆอย่างของโมนาที่เป็นอะไรที่แปลกใหม่ในต่างประเทศที่โมนาเพิ่งเคยทำค่ะ ก็อยากจะแบ่งปันการอยู่การกินของสาวไทยในต่างแดนเนาะว่าเมียฝรั่งบางคนอ่ะถ้าอยู่ตึกไปก็เหมือนแต่ก่อนโมนา10 ปีที่ผ่านมาโมนาเคยอยู่ตึกอยู่อพาร์ตเมนต์โมนาก็ไม่มีที่ดินที่จะปลูกแบบนี้นะคะ โมนาก็จะได้ปลูกแค่ผลไม้ไอ้ปลูกแค่ดอกไม้ อาหารการกินผักสวนครัวอย่างนี้โมนาไม่ได้ทำเลยค่ะ ไม่เคยทำเลยดีกว่า พอมาอยู่ตรงนี้หลาย ๆ อย่าง พอเราอยากจะทำแล้วลุงเขามีพื้นที่ลุงเขาก็ให้เราทำมันก็เลยเป็นอะไรที่มีความสุขเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่อยากแบ่งปันค่ะ เหมือนอยู่บ้านเราบ้านนอกเลยล่ะค่ะ เชิญรับชมกับโมนาต่อไปเนาะงานต่อไปของโมนาก็คือรดน้ำต้นไม้ค่ะ ก็คอยดูซิว่า จะทำยังไง ลุงก็ช่วยดึงมาเพราะว่าสายน้ำที่โมนาเคยบอก อ้าวทำไมลุงถอดหัวออกอะถอดหัวสายน้ำออกอะ
Can you pass a drink to get the vibe
ทำไมต้องถอดนะ
Don't feel like
นอเขาจะให้เสียบ อ้าวแล้วลุงถอย ถอยทำไมอะ
Oh my,
ถอยทำไมอะ
alright. Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning.
ทำรั้วเสร็จแล้วก็เติมน้ำเอ้ยรดน้ำให้เขาเนาะ
Feeling nothing lately
เปียกเลยนิดนึง
you.
เสร็จแล้วเห็นไหมคะรั้วเนาะ อันนี้รั้วสำหรับเป็นถั่วฝักยาวกับรั้วถั่วลันเตาเนาะทำให้เขาสามรั้ว วันนี้ได้ปลูกอะไรบ้าง วันนี้ได้ปลูกหัวผักกาดแล้วก็ต้นหอม แล้วก็ได้ทำรั้วนะ เออวันนี้ได้งานได้งานได้งานยังได้งานอยู่รดน้ เก็บ
R3 unit, Marshall Summit, Liddy Titty, hella tipsy, feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy but not like CeeLo, take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul, help her out, grab a towel. But they cheered to the governor, while the beer was a lover. Trust we ain't no amateurs now. We got this, rest assured.
ดีที่มีไอตัวใบพัดนี้มาเราก็ เลยไม่ต้องไป
When I think out loud, there's always a crowd.
ยืน รดน้ำเอง อันนี้ มันก็เป็นกระจาย
Smoking heavy cloud, feeling good right now.
น้ำนะคะ กระจายน้ำให้ทั่วเนาะ
People sitting by the wall and they're leaning.
เดี๋ยวเราค่อย มา ขยับมันอีก
Somewhere lying on the bed, lucid dreaming.
ทีหลัง
I've been feeling nothing lately when without you.
ได้งานอยู่วันนี้ ได้ งานได้งาน
I know that something really special made me think about you, about you,
ความสุขเล็กๆน้อยๆ
about you,
ปลูกผักสวนครัวมันมีความสุขจริงนะ
you, you,
ปลูกเองทำเองถามว่ากินหมดไหมคงไม่หมดหรอกค่ะคงจะเอาไปแจกเพื่อนๆนะเนาะเพื่อนที่ทำงานหรือเพื่อนๆที่รู้จักกันน่ะบางทีเราปลูกผักไม่เหมือนกันเราปลูกเขาอาจจะไม่ปลูกเราอาจจะปลูกผักฝรั่งเยอะเพื่อนอาจจะปลูกผักไทยเยอะอย่างเงี้ยเราก็มาแบ่งปันกันกินเนาะอยู่ต่างแดนค่ะพอได้รู้จักกันก็มีความสุขตอนนี้ลมมันพัดไปทางโน้นน้ำมันก็เลยไม่กระเซ็นมาทางนี้โอเคค่ะคลิปนี้ก็ทำแค่ผักสวนครัวแล้วก็ทำรั้วปลูกผักทั่วไปเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีกินมีใช้ตลอดไปนะคะเมียฝรั่งอยากเล่าเนาะอยากเล่าให้ฟังว่าชีวิตต่างประเทศเป็นยังไงนี่แหละก็คือชีวิตต่างประเทศใครมีคำถามอะไรอยากเขียนอยากถามอะไรบอกโมนาได้นะคะโมนาอะไรที่โมนาตอบได้โมนาก็จะตอบเนาะอันไหนที่ตอบไม่ได้โมนาก็ขอข้ามนะคะแต่ก็อยากตอบทุกๆคำถามขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
It's midnight, we're going all night.